เรามาร่วมสนุกกันกับเกม Coding วันนี้ Sonya จะไปช่วยหอยทากที่กำลังหลงทาง เพื่อนๆสังเกตชุดคำสั่งแล้วไปช่วยหอยทากด้วยกันนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ มาเริ่มกันเลย ดวงจันทร์ไปทางขวา ไปทางขวา ลงด้านล่าง สี่เหลี่ยม ไปทางซ้าย ลงด้านล่าง ไปทางซ้าย สามเหลี่ยม ขึ้นด้านบน ไปทางซ้าย ลงด้านล่าง ดาว ลงด้านล่าง ไปทางขวา ไปทางขวา เย้ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เพื่อนๆเก่งมากเลยครับ